อ่าแล้ว
เฮ้ยเนี่ยโฟดีวะ
หลายๆคนอาจจะยังสงสัยอยู่ระหว่าง เอช อี วี กับ พี เอช อี วี
อ้าว พี เอช อี วี กับ เอช อี วี มันไม่ได้เหมือนกันเนาะมันก็เป็นไฮบริดใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งคู่ปะ
ไม่อะพี่มันมีตัว P มันคือ plug in มันคือ plug in plug in คือเสียบชาร์จได้
ตัว P คืออะไรอ๋อ plug-in อ๋อ เพราะฉะนั้น plug-in hybrid กับ hybrid ก็คือต่างกันที่ hybrid เสียบชาร์จไม่ได้
ถูกต้อง
แต่ plug-in เสียบชาร์จจากข้างนอกได้
ถูกต้อง
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วแล้วอยากรู้ไหมว่าตอนเนี้ยอะไรกำลังแบบ
เป็นกระแสเหรอ
เออ
เฮ้ย คุ้นๆของ บี วาย ดี ป่ะ
เอ้ยใช่
Sealion หก
ใช่
มันกำลังดังว่ามันเป็น พี เอช อี วี ที่ยิ่งกว่า พี เอช อี วี อ่ะ
ใช่แล้วรู้ไหมมัน
ทำไมอ่ะ
รู้ไหมมันคืออะไร
ไม่
ไม่รู้อ๋อ มันคือ DM-i ไงนวัตกรรมใหม่ตอนเนี้ย
DM-i เหรอ DM-i คืออะไรอ่ะ
Dual Motor Intelligence ไง
Dual Motor Intelligence Dual ที่แปลว่าแบบคู่ป่ะ
ใช่แล้วไอ้
อ๋อ ก็แสดงว่ามันคือแบบการทำงานแบบคู่กันเหรอ
คู่กันระหว่าง Engine กับมอเตอร์
คลิปจะยาวเกินไปแล้วไว้เจอกัน
อย่างนี้นี่เอง
part หน้า bye.